สวัสดีครับแฟนหวยไทยทุกท่านนะฮะ พบกันเช้าวันที่ 16 เมษายน 68 นะครับ หลังสงกรานต์มาดู ผล มาดูแนวทาง รัฐบาลไทยกันบ้างนะครับ อันนี้คือสูตรที่ 1 อันนี้คือสูตรที่ 2 นะครับ นี่ครับ สูตรที่ 2 นะฮะ ลองจับหลักดูนะฮะมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ตัวนะครับนี่ครับ หนึ่งในนั้นอยู่ในนี้นะครับ หนึ่งในนั้นอยู่ในนี้นะ เอาเดี๋ยวมา <coughs> หาสูตรที่ 1 เพื่อเทียบเคียงกันนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ 2 5 5 4แล้วก็ 5 7 0 9 9 7 9 8 7 9 8 นะแล้วก็ 6 7ได้ 6 7 นะครับ จากนั้นก็ 6 7 ตั้งนะครับ 6 7 ตั้งนะ จากสูตรเรานะครับ 6 7 ตั้งขึ้นลง2ขึ้นลงนะ 6 8 6 9 7 7 8 7 นะครับ ผมก็เป็น 6 6 6 5 5 7 4 7 นะครับ ตีกรอบไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ทีนี้มาดูชนสูตร 1 และสูตร 2 นะครับ มีตรงไหนบ้างที่ชนกันนะครับ 2 4 ไม่มี 2 1 ไม่มา 2 6 ไม่ใช่ 2 5 2 0 4 1 4 6 ไม่มี 4 5 4 0 1 6 1 5 1 0 6 5 6 0 5 0 6 5 นะครับ ชนตัวเดียวนะครับ 6 5 นะครับ ชนตัวเดียว เราจะเอา 6 5 เป็นตัวตั้ง แล้วก็หาอีก 1 ตัวนะครับ 6 5 ตรงนี้นะ 6 มา 1 ตัวแน่นอนนะครับ 6 ไว้ตรงกลางนี้นะฮะ 6 5 นะชนกันนะครับ 6 8 6 7 6 9 ชนกันแค่ตัวเดียวนะครับ 6 5 นะครับ 65นะวันนี้วันที่16นะครับ ขอ1เป็น1ตัวนะครับ ส่วนท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เลขส่วนมากจะเข้าสู่ที่2นะครับ จะเข้าสู่2นะครับ หลัก2หลัก4หลัก1หลัก6หลัก5นะครับ มีอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยไทยนะครับลองพิจารณาดูนะครับ จะเป็นยังไงก็มาลุ้นกันเย็นนี้นะครับ จะเข้าหรือจะหลุดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับโอเคครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านโชคดีนะครับพบกันใหม่ งวดหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ทิ้งหน้าจอไว้สักครู่หนึ่งนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ